มื้อนี้ฝนตกหนักนะพี่น้อง วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พายุเข้าจังหวัดระนองพี่น้อง น้ำป่าไหลหลาก น้ำคลองทะลัก น้ำป่าไหลหลาก ยายนันก็สิมาตัดหญ้าไปให้งัวพี่น้อง อันนี้เห็นแพเขาเจ้าเฮ็ดข้ามไปสวนเขาเจ้าเนาะพี่น้อง สวนเขาเจ้าอยู่ฝั่งพุ่นเนาะ พุ่นตั้งเทิงพุ่นมันสิเป็นเขื่อนพุ่นน้ำไหลบึ้มๆอยู่เทิงๆพุ่น บ่กล้าย่างไปถ่ายใกล้พี่น้องย้าน ถ่ายอยู่ไกลนี่ละ ฝนตกบ่ขาดเม็ดเลยมื้อนี้จ้าตั้งแต่ตื่นขึ้นเลย มื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้าไปให้งัวคือเก่าเนาะจ้า มีวี่แววว่าน้ำจะท่วมพี่น้อง ถ้าน้ำมันล้นขึ้นมาถึงบริเวณนี้นี่คือน้ำท่วมแน่นอนใกล้แล้วนี่ถ้าตกบ่ขาดเม็ดอีกสามชั่วโมงท่วมแน่นอนยังไงก็ท่วม แต่ท่วมบ่โดนพี่น้องท่วมไม่เกินสองถึงสามชั่วโมงน้ำก็ลดเพราะว่ามันลงน้ำทะเลเมื่อวานในวันพระมื้อนี้ว่าแม่นวันพระมันน้ำทะเลบ่หนุนแล้วเพราะว่ามันผ่านวันพระมาแล้ว ถ้ามื้อใดวันพระใหญ่น้ำทะเลสิหนุน ตัดหญ้าผ่าฝนพี่น้องอันนี้หญ้าบ่ได้ปลูกดอกหญ้าเกิดเองแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยเอา ใส่ปุ๋ย
ติดติดแล้ว
รถติดแล้ว โอเคก่อน บ่หันบ่ไปหันมันเป็นมันเป็นร่องย่ามันติดอะไรบ้างนี่มันติดต่อเดี๋ยวเบรกก่อน เบรกก่อนเอาไปทางนี้บัด เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกโทรศัพท์ก่อนก็ได้
น้ำก็ท่วมคลองแล้ว น้ำมาเร็วปีนี้
เส้นทางที่เรามาตัดหญ้า น้ำเริ่มมาแล้วพี่น้อง ตรงกลางน่ะคือที่เฮามันถึงยาวมาจากจากฝั่งคลองเลยพี่น้องยาวจนฮอดถนน น้ำเริ่มมาเริ่มล้นถนนแล้ว น้ำเริ่มมาแล้วเริ่มขึ้นล้นถนนแล้ว นี่ก็บรรยากาศข้างทางนั่นกับบ้านคนเนาะพี่น้อง มีแต่น้ำทั้งนั้น มีแต่น้ำทั้งเพเลยทั้งนี้ก็น้ำพี่น้อง นี่ก็น้ำ นู่นก็บ้านคน ตรงนี้คือบ้านยายนัน ทีนี้เราจะลงไปคอกวัว คอกงัวก็อยู่ไกลอยู่พี่น้อง มองนี้ก็น้ำอยู่ได้พี่น้องเนี่ยสิเขาสวนแล้วนี่ก็บ้านคนอยู่กับน้ำ มองนี้ถ้าน้ำท่วมก็ท่วมนะพี่น้อง นี่เริ่มแล้วนี่มีแต่น้ำ น้ำทั้งนั้นเลย ทางเขาสวนนี่ก็น้ำเต็มเลยพี่น้อง น้ำเต็มเลยหัวน้ำพี่น้องเอ้ย นี่ก็น้ำเลยพี่น้องเลยนี่ ทางเขาสวนมีแต่น้ำทั้งนั้น น้ำเริ่มสิมาแล้ว เริ่มมาแล้วพี่น้องขับรถไฟพี่น้อง ถ้าบ่นิ่งดอกให้แต่เวียนหัวแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง นี่ก็ทางเขาสวนนี่ก็น้ำทั้งนั้นนี่น้ำล้นหมดเลยพี่น้องแถวนี่ท่วมแล้วเริ่มมาแล้วเห็นบ่นี่ แม่นหมดนี่ อันนี้ทางเขาสวนเขานี่ก็เป็นป่าหญ้าแล้ว สวนหญ้าป่าทุเรียนแล้วพี่น้อง งัวยังบ่ได้กินหญ้าเลย หุ่นหมามาต้อนรับ หมาขอของงัว เที่ยงเหรอ มื้อนี้ มาบ่ได้ฝนตกบ่ขาดเม็ดตั้งแต่มื้อเช้านี่ เริ่มเข้าสวนแล้วพี่น้องทั้งบีเต็มคลองหมดแล้วหุ่นน้ำ เริ่มมาเต็มหมดแล้วหุ่นสวนหุ่นไปเห็นน้ำมีแต่น้ำทั้งนั้นแหละพี่น้อง ยังอยู่ดีสบายไหมลูกวัวทั้งหลายแหละแม่มาแล้วแม่มาแล้วแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเอาหญ้าให้กินนะแป๊บหนึ่ง เอาหญ้าให้งัวแล้วพี่น้องรถหนึ่ง เดี๋ยวจะกลับไปอีก พอยายลิ้นถ่ายอยู่คุณ มองตัดหญ้าแปลงตัดหญ้าพี่น้อง คุณน้ำคลองพี่น้องเราเห็นบ่แดงๆมีแต่น้ำคลองเลยนั่นคลองคลองอยู่ติดกับคลอง น้ำกำลังทะลักเข้าสวนแล้วพี่น้อง เข้าสวนปาล์มแล้วพี่น้อง น้ำทะลักเข้าสวนปาล์มแล้วฝนก็ตกไม่ขาดเม็ดเลย สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้ขาบ่กล้า ลงไปถ่ายไกลดอกอันนี้คลองงัวพี่น้องนี่น้ำมาเต็มเลยนี่ เวลาน้ำท่วมมันก็จะขึ้นมันก็ท่วมแต่มันท่วมแป๊บเดียวแม่นหมดเลยพี่น้องเห็นบ่ น้ำท่วมเขาเต็มหมดเลยกำลังมาน้ำกำลังลังเข้ามาในคลองในสวน แดงๆเลยเห็นแม่นแต่น้ำคลองหมดเลยพี่น้อง แม่นหมดพุ่นไหลลงมาพุ่น เป็นตาย่านคัก พุ่นลังเขาหมดแล้วพุ่นในสวนพุ่น ไหลเข้ามาในสวนป่าหมดแล้วพี่น้อง อันนี้สวนพี่ไซ แปลงนี่สวนพี่ไซ ข้างข้างช่องนี่เป็นสวนยาง ข้างล่างเป็นสวนปาล์ม มันอยู่ติดกับชายคลองเลยพี่น้องแม่นหมดพุ่นน้ำ ธรรมชาติโหดร้าย แม่นหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวผู้ขาที่กลับไปเอา หญ้าอีก รถหนึ่ง มาให้งัว